ผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับมินซ่า Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับ เกี่ยวกับ อืมเขาเรียกอะไรเดีย วันนี้นะครับก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ โหลดเพลงจาก YouTube นะครับ ลงใน โทรศัพท์ของเรานะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับแต่ผมจะเปิดเป็น Wi-Fi ก็ได้นะครับผม ถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็จะดาวน์โหลดไม่ได้นะครับผม นี่นะครับผมเปิด Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมให้เรากดไปที่ YouTube ของเรานะครับ กดไปที่ YouTube นะครับ รอแป๊บนึงนะครับของผมอาจจะช้าหน่อยนึง อืม แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรานะครับเลือกเพลงที่เราต้องการได้เลยนะครับ สมมุติว่า <coughs> เราต้องการ อืม สมมติว่าเราต้องการ เพลง เพลง เราต้องการเพลง เพลง วิบวับนะครับ สมมุติว่าเราต้องการเพลงวิบวับนะครับ ก็ให้เรากดไปที่เพลงมาเลยนะครับ เพลงวิบวับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่ แชร์นะครับผม กดแชร์ปุ๊บให้เรากดไปที่คัดลอกลิงก์ต่อไปเลยตามทำตามผมเลยนะครับ แล้วกดออก แล้วให้เรากดเข้าไปที่ Google นะครับทุกคน แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วกดที่แล้วก็เขียนว่า เขียนว่า สอง เอ็ม พี สาม นะครับแค่นี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูอันอื่นนะครับ อันแรกเลย แล้วก็มันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้เรากดค้างไปนะครับ ที่นี่ครับ ก็วางครับ แล้วก็แปลงนะครับ ทุกคน ง่ายมากนะครับ คือ ถ้าใครอยากจะดู อืมเกี่ยวกับการดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะครับ แต่ ต้องคอมเมนต์มาก่อนนะครับ เผื่อบางคนไม่ต้องการนะครับผม กดดาวน์โหลดไปเลย พอกดดาวน์โหลดปุ๊บเราก็ต้องรอแล้วครับทีนี้ ต้องรอนะครับ นะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ กดไปอีกครั้งนะครับ ก่อนนะครับ ก็กดออกได้เลยนะครับ ก็นะครับ แล้วก็รอนะครับ รอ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  ก็นี่นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เพลงวิบวับที่เราโหลดนะครับ ก็จะมาอยู่ในโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเข้าจริงไหมนะครับผม คือเราสามารถเข้าไปดูในได้ได้ที่นะครับ คือทุกคนอาจจะมีเพลงนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มีนะ แต่วิธีการดูง่ายๆนะครับ สมมติผมกดเข้าไปที่ KineMaster นะครับ อ่า สมมติเรากดไปที่ KineMaster นะ แล้วก็ผมไปกดบวกอะไรตรงนี้นะ นะครับ แล้วก็ผมไปกดรูปอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับ รูปนี้นะครับ รู้สึกเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้เรากดไปที่ Audio ครับ นี่ครับ นี่คือที่วิธีของผมดูนะครับ ผมไม่ได้ดูจากไหนเลยครับ กดไปที่อัลบั้ม กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเข้าหรือยัง นี่นะครับ ผมวิบวับนะ นี่นะครับ วิบวับนะครับ ผมมาแล้วดูจะฟังนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมลืมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็นะครับ แค่นี้ผมก็รู้แล้วนะครับ ว่าวิบวับเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็แค่นี้เป็นวิธีง่าย ๆเลยนะครับผม ก็นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ